สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง คลิปนี้ยายแหว๋วสิพาพี่น้องมือใหม่กำลังเริ่มเลี้ยงงัว เอางัวมาเลี้ยง บ่ทันได้มีประสบการณ์มาหลายปี ยายแหว๋วก็มีข้อมูลดีๆ มาเว้าสู่ฟัง นั่นก็คือการเลี้ยงงัวแม่ลูกอ่อน ที่งัวพี่น้องที่ออกลูกใหม่ เป็นงัวแม่ลูกอ่อน ยายแหว๋วก็อยากขอเตือนพี่น้องว่า ถ้าสมมุติว่ามีงัวแม่ลูกอ่อนออกลูกได้ประมาณเดือนหนึ่งหรือ 2 เดือน แม่มันขึ้นสัด หรือว่าอยากผสมพันธุ์ พี่น้องก็อย่าฟ้าวเอางัวมาผสมพันธุ์เด้อค่ะพี่น้อง อย่าฟ้าวให้งัวมันไปผสมพันธุ์กับตัวอื่น ให้มันเลี้ยงลูก ให้น้ำนมลูกได้หลายๆ เดือน อย่างน้อยๆ ก็ได้จัก 3 เดือน 4 เดือน เฮาจั่งเอาตัวผู้มาทับ มาผสมพันธุ์ แม่นมันอยากขึ้นสัดอยากเซิง ภาษาบ้านๆ บ้านเฮาก็ว่างัวอยากเซิงล่ะค่ะพี่น้อง งัวแม่ลูกอ่อน งัวแม่ลูกอ่อน บางโตมันก็ลูกได้เดือนหนึ่งมันก็ขึ้นแล้ว เจ้าของงัวนั่นก็ดีใจได้ว่างัวขึ้น งัวอยากเซิง ย้านบ่ได้หลายโต ก็อยากให้มันมีลูกติดๆ กัน มันก็สิได้ปีละลูกแหน่ว่าซั่นเพิ่นว่า หัวปีท้ายปีแหน่ว่าซั่น ความคิดของเจ้าของงัว แต่ว่าก็ผิดเด้อค่ะ สำหรับความคิดนี้ ยายแหว๋วก็ขอฝากเตือนพี่น้องมือใหม่เลี้ยงงัว ว่าประสบการณ์ที่มันขึ้นกับยายแหว๋วนั่น มันมีมาแล้ว เพราะว่ายายแหว๋วเห็นผลงานของยายแหว๋วแล้วว่า งัวยายแหว๋วอยู่คอกนี่ล่ะ มันขึ้นได้เดือนหนึ่ง ยายแหว๋วก็เลยเอาไปเซิง เห็นมันขึ้น เอา งัวอิหยังคือสิขึ้นไวแท้ ยายแหว๋วก็บ่ได้เอะใจว่ามันสิมีปัญหามาภายหลัง ก็เอาตัวผู้มาทับ พอดีคันมันเซิงติดแล้วบาดมันก็สิมีปัญหากับน้ำนม มันก็สิสร้างน้ำนมไปเลี้ยงลูกมันบ่ดี เผลอๆ คันมันมีลูก คันมันนั่นผสมพันธุ์ติดแล้ว ได้เดือนหนึ่งหรือ 2 เดือน มันสิบ่ให้ลูกมันกินนมเลยเด้ค่ะพี่น้อง แล้วบาดนี้งัวน้อย มันก็สิบ่ได้กินนมเต็มที่ เพราะว่ามันต้องการกินนมแม่ มันก็คือกันกับคน งัวน้อย มันก็ต้องการกินนมแม่เพื่อไปเสริมสร้าง มีภูมิต้านทานโรคของเจ้าของ ในโตของงัว คนก็คือกัน งัวก็คือกัน ถ้ากินนมบ่อิ่ม ถ้ากินนมบ่หลายเดือนหลายมื้อหลายอันนี้ มันก็เฮ็ดให้งัวรั้ง คันแม่นคนก็ขาดสารอาหารล่ะค่ะพี่น้อง งัวก็ขาดสารอาหารคือกันค่ะ เพราะว่ามันกินนมบ่อิ่ม กินนมบ่ได้หลายเดือน มากินนมแม่ได้เดือนสองเดือนแม่ก็มีลูก มันก็เลยเป็นงัวรั้ง สิไปกินนมแม่ แม่ก็เตะออก ถีบออก เพิ่นมีลูกเพิ่นบ่ให้ลูกเพิ่นกินนมเด้ สังเกตเบิ่งเด้อค่ะพี่น้อง บาดมันก็เลยเป็นงัวจ่อย กินหญ้าก็บ่อ้วน เพียนก็บ่ขึ้น ขุนก็บ่ขึ้น มันก็เป็นงัวรั้ง สึกโครงสร้างก็บ่ดี ก็บ่ใหญ่คืองัวได้กินนมแม่เต็มที่ อย่างน้อยๆ ก็ต้องได้กินจัก 4 เดือน 5 เดือน อย่างน้อยๆ แต่ว่ายายแหววเจอมาแล้ว ยายแหววอยากเตือนพี่น้อง มือใหม่กำลังเลี้ยงงัว งัวมีลูก คันงัวออกลูกก็อย่าฟ้าวให้มันเซิง อย่าฟ้าวให้มันผสมพันธุ์ไวหลาย ให้มันเลี้ยงลูกให้มันใหญ่ซะก่อน จั่งไปผสมพันธุ์ จั่งให้มันเอาตัวอื่นมาผสมพันธุ์ จั่งอันนี้มัน อย่าฟ้าวให้มันเซิง ยายแหววก็ขอฝากมือใหม่ ย้านมาเจอปัญหาคือยายแหวว ยายแหววก็บ่อยากให้พ้อปัญหาคือยายแหวว เพราะว่ามันเจอปัญหากับเจ้าของมาก่อนแล้ว บ่อยากให้พี่น้องมาเจอปัญหาอีก อยากขอฝากพี่น้องที่เข้ามารับชม เป็นมือใหม่เลี้ยงงัว ยายแหววก็ขอฝากค่ะ เพราะว่างัวคันมันกินนมบ่ได้เต็มที่ มันสิเป็นงัวรั้ง แม่นคนอื่นซื้อไป มันก็เป็นงัวขุนขึ้นยาก เลี้ยงจั่งใดก็เลี้ยงยาก เพราะว่างัวมันกินนมบ่ได้หลายเดือน แม่ก็มีลูกก่อน เวลาไปกินนมแม่ แม่ก็ถีบออก ยันออก เพราะว่าแม่นั่นมีลูก งัวมีลูก มันบ่อยากให้ลูกกินนม ดูดนม เพราะว่ามันหนหวย เว้าง่ายๆ ซะ ก็สิแม่นคนก็สิหนหวยล่ะค่ะพี่น้อง ก็เลยขอฝากพี่น้องไว้เด้อพี่น้อง อย่าฟ้าวให้มันไปเซิง อย่าฟ้าวเอางัว พางัว คันงัวขึ้นสัด อย่าฟ้าวให้งัวเซิงตัวอื่น อย่าฟ้าวเอางัวผู้มาทับ เพราะว่ามันสิมีผลเสียต่องัวน้อยเฮา คันงัวเฮาได้กินนมหลายเดือน มันก็ขุนง่ายเลี้ยงง่าย มันก็เป็นงัวมีสุขภาพดี เป็นงัวมีโครงสร้างดี รูปร่างก็ใหญ่ สมสัดสมส่วน งัวบ่ขาดสารอาหาร เหลียวเบิ่งมันก็งามหูงามตา พ่อค้ามาเห็นเพิ่นก็อยากได้ เพิ่นก็อยากซื้อ คันมาเห็นจ่อยแห้งแกแดอยู่ เพิ่นก็บ่ซื้อเด้อค่ะ แม่นซื้อเพิ่นก็ซื้อถูก ถ้าเป็นไปได้เขาก็บ่อยากซื้อดอก เพราะว่าไปขายผู้อื่นเขาก็บ่อยากได้คือกัน เพราะเป็นงัวกินนมบ่ได้หลายเดือน เขาเอิ้นว่างัวน้อยขาดนม ค่ะ ก็พี่น้องท่านใดได้รับชมแล้วก็เอาข้อมูลที่ยายแหว๋วลงในคลิปนี้ไปเฮ็ดเบิ่งอยู่กับงัวพี่น้องเด้อค่ะ ห่ามันกำลังสิออก สมมุติว่างัวพี่น้องกำลังสิคลอดลูก พี่น้องก็อย่าฟ้าวให้มันเซิงไวหลาย ให้มันเลี้ยงลูก เอาน้ำนมที่มีธาตุอาหารให้มันได้เลี้ยงลูกของมัน ให้มันใหญ่ๆ สิก่อนจั่ง คันเฮาปล่อยไปก็ 2-3 เดือนมันก็ขึ้นอีกดอกค่ะพี่น้อง ใจเย็นๆ อย่าฟ้าวให้มันเซิงไว อย่าฟ้าวไปทับไว อดเอา คันอยากได้งัวงาม ค่ะ สำหรับคลิปมื้อนี้ยายแหว๋วก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ หวังว่าพี่น้องที่เข้ามารับชมคงสิเข้าใจข้อมูลที่ยายแหว๋วได้ลงคลิปมา ก็เป็นสาระสำหรับมือใหม่ค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ยายแหว๋วก็ขอจบลงไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะ คลิปหน้ามื้อหน้าพ้อกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ